ฉันจะไม่ใช่อีลำนำคนเดิมที่ใครจะมาเหยียบหัวฉันได้อีกแล้วคุณอาเป็นคนทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างนี้ต่อให้เธอแย่งความรักไปจากฉันแต่ฉันก็ยังได้ความรักจากทุกคนอยู่ดีพี่ต้องไม่ปิดโอกาสผมหรือปิดโอกาสตัวเองเพราะอดีตที่ผ่านมาได้ไหม ฉันจะทําให้เธอรู้ว่าถ้าฉันอยากจะเหยียบเธอจริงๆฉันทําได้ทุกเมื่อที่ฉันต้องการอะไรที่มันเป็นของกูมันก็ต้องเป็นของกูพิงคุณอารักน้ำพิงส่วนน้ำพิงก็รักคุณอาคุณคิดว่าน้ำพิงอ่ะจะเลวไม่เป็นหรอน้ำ ดำจะทำทุกอย่างเพื่อถีดตัวเองขึ้นไปเหยียบหัวทุกคนอารอดูลำได้เลย